ครับก็ตอนนี้ก็ก็ไปได้ดีนะครับก็ไปได้ดีก็คือตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ทำแต่คลินิกเป็นหลักใช่ก็แบบตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขยายสาขาทำพวกมาตรฐานคลินิกแล้วก็ทำพวก training อะไรเงี้ยครับ
ทะลุเป้าหมายยังเพราะว่าตอนแรกบอกว่าตั้งไว้ปีเนี้ย
ทะลุแล้วก็ทะลุแล้วก็คือจำนวนสาขาก็ได้ตามเป้าอะไรเงี้ยครับยอดขายก็ได้ตามเป้าก็ถือว่าถือว่าอยู่ในผลที่ happy โอเคนะครับ
ตอน
ตอน
อืม
นี้ทั้งประเทศกี่กี่สาขาแล้วคะ
นี้มีกี่สาขา
ตอนนี้มีหกครับแล้วก็กำลังจะเปิดอ่าเดือนเมษายนนี้ที่สยามอีกหนึ่งสาขาเป็นสาขาที่เจ็ดส่วนปลายปีก็เดี๋ยวกำลังหาพื้นที่เพิ่มอะไรเงี้ยครับใครที่มีพื้นที่น่าสนใจก็
มาขายได้
ส่งมาได้ใช่
อันนี้อันนี้ตั้งเป้าไว้จะทำแค่ในไทยหรือหมออยากจะขยายไป
กี่กี่อันคะ
จริง
เอเชียหรือยังไงบ้าง
อุ้ยเอเชียเลยเหรอ
ประเทศเพื่อนบ้านไงประเทศเพื่อนบ้าน
เออเออเอาเอาแค่ในกรุงเทพก่อนตอนนี้คือดูแลต่างจังหวัดอย่างเงี้ยดูแลไม่ไหวก็คือขออยู่แค่ในกรุงเทพก่อนอาจจะแบบอาจจะขยายปีหนึ่งประมาณ สามถึงห้า สาขาประมาณเนี้ยครับถ้าไหวนะซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้มันแบบเกินกำลังตัวเองอะไรเงี้ยดูทีมงานอีกทีนึงด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอนนี้
อืม
มันดูก้าวกระโดดอ่ะเราเราดูแลโอเคใช่ไหม
เรา
เอ่อถามว่าถ้าถ้าคุยกันแบบสัตย์จริงเลยอ่ะ
เออ
มันก็มีจุดที่บกพร่องอยู่บ้างแต่ว่าในส่วนที่มันเอ่อโอกาสมันเข้ามาแล้วก็เหมือนเหมือนคนไข้ลูกค้าเขาให้โอกาสเราอะเราก็อยากคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะว่าตอนนี้คนเหมือนคนเห็นจุดยืนของเราแล้วก็เข้าใจในใน positioning ของเราแล้วคนก็ เลือกที่จะเปิดใจใช้บริการที่แบรนด์เราอะไรเงี้ยครับนี่ก็เลยอยากคว้าโอกาสนี้ไว้ก่อนแล้วก็สุดท้าย อ่าจะเห็นว่าช่วงนี้ก็จะมีแต่ประชุมอ่าเรียกทีมงานอ่ามาคุยหรือว่าพัฒนาระบบอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนเพื่อที่จะทำอัปเกรดตัวเองให้ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ ยังรับฟัง feedback จากทุกคนที่เข้ามาใช้บริการอยู่ซึ่งตอนนี้ก็จะมีช่องทางรับฟังซึ่งนี่ก็ต้องอ่านเองแล้วก็แบบเอามาปรับเป็นจุดๆเอ้ยจุดนี้น่าสนใจจุดนี้เขาพูดก็จริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอามาแก้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
แต่
พี่ค่ะก่อนนั้น
อะไรนะครับ
เออ เหมือนมีดราม่า
พี่ใส่ขยักหน้า
ใช่
น้อยใจกันว่าไปสาขานี้ไม่เจอหมอเลยหมอไปอยู่อันนู้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็อย่างก่อนเอ่อเรื่องเรื่องคิวเนี่ยก็ยอมรับจริงๆว่าว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะครับคือเนื่องจาก คนต้องการใช้บริการเยอะเกินกว่ากำลังกำลังที่เรามีแบบกำลังการให้บริการที่เรามี มันก็มันก็มองได้หลายมุมมุมหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ให้คิวบริการบางคนก็จะไม่พอใจว่าทำไมถึงไม่ได้รับคิวบริการ
ไม่หมอไม่มาเอง
อะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือว่าบางคนบางคนบางคนได้คิวบริการแต่แบบอาจจะมี มีการเลทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาไม่พอใจซึ่งตรงเนี้ยเรารับทราบแล้วเราก็ไปปรับปรุงซึ่งตอนเนี้ยนี่ก็มีการทำเกี่ยวกับประชุมหลังบ้านทั้งหมดแล้วก็แก้ไขเรื่องระบบการนัดคิวใหม่จริงๆระบบการนัดคิวนี่แหละแก้มาแล้วสามรอบซึ่งก็ปรับมาเรื่อยๆให้มันอยู่ตรงกลางเพราะว่ามันมีตั้งแต่ช่วงที่นัดแน่นเกินไปนัดเบาเกินไปมันก็ไม่เกิดความพอดีตอนนี้ก็คือ ค่อยๆเป็นระบบที่เริ่มพอดีมากขึ้นใช่ครับแล้วก็จะ launch ระบบนัดใหม่เนี่ยน่าจะประมาณมีนาคมนี้จะเป็นวิธีการนัดแบบใหม่ที่ที่คิดว่า defect น่าจะน้อยลงแต่ใดๆก็แล้วแต่ถ้าเกิด defect กับใครหรือ accident เกิดขึ้นกับใครริทมีระบบพร้อมให้ feedback แต่ว่าสาขานั้นส่งมาได้เลยคุณมาวันนี้เวลานี้เจอปัญหาแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณริทพร้อมที่จะ action ให้ใช่เพราะว่าก็เป็นเหมือนแบบถึงจะเป็นผู้บริหารในแบรนด์ตัวเองแต่ว่า protection ตัวลูกค้าแทนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหน้างานลูกค้าอาจจะเจออะไรที่ประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วเราไม่รู้ถ้าเรารู้เราก็จะจัดการให้อะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆหนักๆสุดคือปัญหาอะไรอะคะหมอริท
หนักๆสุดตอนนี้ใช่ไหมฮะ น่าจะเป็นเรื่องคิวนี่แหละ <laughs> เรื่องคิวเพราะว่าอย่างตอนเนี้ย เอ่อ คือสาขานี้มันเพิ่งขยายได้แค่หกสาขาแต่จำนวนคนที่ต้องการใช้บริการอ่ะมันมันเยอะกว่านั้นมากๆใช่ซึ่งซึ่งก็ พยายามจัดการอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
พี่ลิค่ะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันเยอะไปเกินกว่าที่เราจะดูแลได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า คือคือสมมติว่า สาขาหนึ่งใช่ไหมเรารับบริการได้ ยี่สิบถึงสามสิบ คนต่อวันขึ้นอยู่กับหัตถการที่ทำใช่ไหมครับแล้วจำนวนคนที่ต้องการให้ใช้บริการต่อวันเนี่ยมันเกินเกินจำนวน
เยอะกว่า
ยี่สิบ ต่อ สามสิบคูณหกไปอีกอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เรา เรายังจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ซึ่งเอ๊ะจะไม่รับคิวหรือว่าจะเลือกรับคิวยังไงมัน บางคนแบบต้องวันนี้เท่านั้นเวลานี้เท่านั้นอขอหน่อยเถอะหรืออะไรเงี้ยมันมีหลายปัจจัยมากหรือแบบแม้กระทั่งอุบัติเหตุอย่างเช่นเครื่องเสียกระทันหัน มีเราที่เราเคยเจอคือไฟดับหรือหมอรถชนอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นมันเป็นอุบัติเหตุที่บางทีก็เราไม่ได้ไปบอกบอกผู้ใช้บริการโดยตรงว่ามันเจอแบบนี้นะแต่เราก็พร้อมรับทุกอย่างว่าเออ late คือ late ช้าคือช้าเลื่อนคือเลื่อนอย่างเงี้ยครับอืม
แปลว่าการที่มีเยอะกว่ามันจะช่วยให้ดีขึ้น
สาขาที่มีเยอะกว่าใช่ตอนนี้เรามองว่าหนึ่งในหนึ่งในวิธีการแก้ปัญหาคือการเปิดสาขาเพิ่มเพื่อรองรับอันนี้คือแค่หนึ่งในนั้นแต่ใดๆคือการจัดการระบบภายในยังเป็นเรื่องที่เราเอามาเป็นตัวเมนอยู่ซึ่งซึ่งระบบการจัดการที่รื้อใหม่ทั้งหมดเนี่ยกำลังจะเสร็จประมาณมีนานี้มันเหมือนจะแบบเฮ้ยเหมือนจะใช้เวลานานเนาะแต่เราก็อยากปล่อยแล้วก็ให้ชัวร์เพราะว่ามันรื้อระบบใหม่ทั้งระบบเลยวิธีการนัดหมายวิธีการ
เออ
confirm คิวหรืออะไรเงี้ยเปลี่ยนไปหมดเลยใช่ครับอืม
ด้วยความที่แบบว่ามันมีปัญหาคนมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันมันกระทบกระเทือนถึงจิตใจเราไหมเพราะบางคนลูกค้าบางคนเขาใส่อารมณ์กับการที่แบบคิวมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาวางแผน
จริงๆนี่ก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วจริงๆถ้าไม่นับปัญหาเนี้ยวันหน้ามันก็ต้องมีปัญหาอื่นแต่เพียงแค่เราต้องยอมรับว่าถ้าปัญหามันเกิดอ่ะเราก็ต้องมองอย่างเป็นกลางเราต้องไม่มองเข้าข้างตัวเราเองหรือมองเข้าข้างตัวลูกค้าเราต้องมองว่าเออตรงกลางสิ่งที่ถูกต้องมันควรเป็นยังไงและมันควรที่จะทำแบบไหนซึ่งเรามองใน point ของเขาพูดมันมีส่วนที่ถูกไหมถ้ามันถูกเราต้องมาแก้ไขแต่ถ้ามันไม่ถูกเราก็ต้องเออทำยังไงดีเพื่อที่จะเออเขาเรียกนะตอบรับกับเขาซึ่งอย่างอย่างอย่างเคสเนี้ยที่เป็นประเด็นอย่างเงี้ยครับก็มีการคุยกับเขาติดต่อกับเขาแล้วก็แก้ไขปัญหาให้เขา ใช่ครับแล้วก็บอกแนวทางการแก้ไขกับเขาริทก็ตอบ Twitter เองเลยเพราะว่าจริงๆริทเป็นคนไม่ค่อยตอบ Twitter อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่อย่างเคสเนี้ยริทรู้สึกว่าต้องตอบเพราะว่าเออมันเป็นเหมือนเหมือนคนคนเห็นประเด็นนี้เยอะแล้วมันอาจจะทำให้เกิดความไม่ไม่เชื่อมั่นเชื่อใจแต่สุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่าอยากให้เชื่อใจเพราะว่าเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนา เออปัญหามันเกิดได้อยู่แล้วแหละซึ่งขึ้นอยู่กับว่าทุกคนดูจะตัดสินว่าเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของเขาไหมถ้าเป็นปัญหาใหญ่จนมันรับไม่ได้จนที่วิไม่ไม่มั่นใจแล้วที่จะใช้บริการแบรนด์นี้ต่ออันนี้เราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจแต่ถ้าเกิดใครที่เชื่อใจแล้วก็เชื่อในวิธีการบริหารของริทว่าริทพร้อมที่จะ action กับมันนะก็ขอให้เปิดใจกลับมาที่เราเนี่ยครับอืม
อ่ะนี่ค่ะตอนนี้คือเป็นเศรษฐีท่านหนึ่งแล้วไหมคะแบบว่า
อู้ยัง
ป้ายแดง
ยัง
หลายสาขาเกินมีเงินเก็บกี่ร้อยล้านพี่หมอ
<laughs> ยัง
กี่พันดีกว่า
อู้ยัง อย่าอย่าพูดถึงเรื่องตัวเลขเลยเออ
เออ <laughs>
ใช่ ก็เอาเป็นว่าทำตาม โกไปเรื่อยมันก็มี passion อะไรบางอย่างอยู่สมัยก่อนก็มองแค่ตัวเองใช่ว่าเอ้ยเราอยากทำคลินิกอย่างงู้นอย่างนี้ให้ออกมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ตอนนี้มันกลายเป็น
ครอบครัวเหรอครอบครัวเหรอ
ครอบครัวแล้วคือพนักงานเข้ามาเป็นร้อยชีวิตแล้วทุกวันนี้แล้วแบบคนนู้นมีลูกคนนี้กำลังจะแต่งงานคนนี้มีสามีคนนี้ แบบเพิ่งตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราเอาความฝันทุกคนมา ริทเหมือนจะโลกสวยนะแต่จริงๆแล้วจริงๆคือจริงๆแล้วมันคือจะบอกว่าอะไรเดีย มันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบ มันดูโลกสวยอะว่าแบบเฮ้ยทำเป็นแบบดูเอาแบบพนักงานมาอ้างให้ผู้อื่นแต่จริงๆแล้วถ้ามามองในสภาพแวดล้อมการทำงานจริงๆอะริทรู้สึกว่าริทก็ยังต่อให้ระบบมันต้องเติบโตที่เป็นมาตรฐานอะเราก็ยัง
เออ
ต้องมีคำว่ามิตรจิตมิตรใจความเป็นครอบครัวพี่น้อง
อยู่กันเป็นครอบครัวดูแลกันแบบพี่
มนุษยธรรม
ใช่มนุษยธรรมอยู่ไม่ได้แค่แบบสั่งงานสั่งงานสั่งงานคุณต้องไปทำตามเราให้มันได้ตามจ็อบแค่นั้นจบอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะแล้วครอบครัวเราล่ะสร้างครอบครัวเราอ่ะจะสร้างครอบครัววางแผนรากฐานไหม
อืม ครอบครัว ครอบครัวเราน่าสงสารมากอะไรนะหมายถึงอะไรฮะ
วางแผนสร้างครอบครัวตัวเองไหมหรือยังไง
อ๋อ อ่า ครอบครัวตัวลิศเหรอ
เออ
ถ้าเกิดครอบครัวลิศน่าสงสารมากตอนนี้ บ้านลิศอะที่ซื้อมาเพื่อเป็นคลินิกที่แรก
เออ
ตอนแรกมันก็เป็นคลินิกสามชั้นอีกสองชั้นก็เป็นที่ลิศอยู่เองมีห้องนอนคุณพ่อคุณแม่มีห้องกินข้าวมีที่ดูทีวีตอนนี้ชั้นสี่โดนรื้อเป็นออฟฟิศ
อืม
ใช่แล้วคุณพ่อคุณแม่มาไม่มีที่นอนเวลามาต้องไปนอนแยกไปเช่าโรงแรมหรือไปนอนคอนโด
อ๋อ
อะไรเงี้ยแต่ก็คือซื้อบ้านซื้อบ้านใหม่ให้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็คือเหมือนแบบเหมือนแบบบังคับว่าเจอกันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยต้องซื้อบ้านใหม่
แล้วเดี๋ยวพอบ้านเสร็จเราก็ทำบ้านเป็นออฟฟิศอีก
อืม ทำอ่ะ
ก็ก็ซื้อมาอีกหลังหนึ่งใช่ไหมซื้อมาอีกหลังหนึ่ง
ใช่ไม่ใช่ ซื้อแยกแล้วตอนนี้ตอนนี้
อ่า
เออ
คือแยกเลยว่าบ้านคือบ้าน
อ่
อ่าแยกเล
ตอนนี้
า
ย
ซื้อแยกไปแล้วบ้านคือบ้านแล้วก็มีออฟฟิศที่อีกอันนึงแยกออกไปอีกที่เป็นออฟฟิศโดยเฉพาะ
เออแล้วเราสร้างครอบครัวไหมจะสร้างครอบครัวไหมของเราเอง
อืม ความรักเหรอ
เออความรักนี่แหละเออ
ถามอ้อมจังเลยนี่ก็เราก็ครอบครัวไหนวะเออเออ
อ้อมไง เออ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับยังเหมือนเดิมโฟกัสกับงาน
อุ้ยดาราสุดๆเออ
ดาราท่านหนึ่ง ใช่ก็ทำงานแต่ว่าจริงๆทุกวันนี้ทำงานแบบว่าทำงานเยอะมากทำงานเยอะมากจริงๆ
เออ
เมื่อวานนอนก็นอนตีสามคุยงานเพื่อสร้างออฟฟิศให้เสร็จเพราะว่าบางบางอย่างหน้าที่ก็
เออ
ไม่รู้ใครจะทำเราก็ต้องทำ
แล้วคุยกับแฟนนี่ถึงกี่กี่โมงคะ
แน่ <laughs> แม่ถามเข้าไม่มีครับไม่มียังโสดอยู่ครับ
เออ
มี
อืม
เออ
คุยไหมคะ
อะไรนะครับ
มีคุยไหมคะ
มันก็ต้องมีบ้างเรื่อยๆปะปายกรุบกรุบกริบกริบอืม
เออ เปลี่ยนคนไปเรื่อยๆเหรอหรือยังไง
อืม
เออ
อืม
อันนี้หมอให้ถามตรงๆแล้วมั้ง
อ่า
คือโสดแต่ว่าไม่เหงาแล้ว
จริงๆ
เพราะมีคนคุย
จริงๆไม่ได้ ไม่ได้ยึดติดกับความรักดีกว่า
อ่า
รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบชอบทำงานแล้วก็แบบว่าไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสรู้สึกว่ามีเพื่อนแล้วก็ happy แล้วมีเพื่อนอยู่แล้วก็อยู่ด้วยกันก็ happy แล้วทุกคนก็ถามคนรอบตัวทุกคนถามแต่ก็แต่ก็ หาเวลาเจอเพื่อนก่อนเนาะ
เออ
เออหาเวลาเจอเพื่อนเจออะไรก่อนเนาะตอนนี้ก็มีเวลาให้ตัวเองก่อนอะไรเงี้ยครับ
ก็คือโสดแต่ไม่สนิท
เออ
โสด
ส่วนแบบมีคนคุยแค่นี้
ครับ ยังไม่อืม
ไหมล่ะก็ก็คุยกันไงคุยเฉยๆเป็นเพื่อนกัน
อ่าอ่าได้ได้ได้อ่าโสดโสดโสดอืมครับ
เออ
ขอขอย้อนคำถามนิดนึงก่อนหน้านี้ที่ใช้เงิน ภายในวันเดียวสามสิบล้านนะคะคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะไหมแบบว่าเราแบบใช้เงินเยอะมากที่เราซื้อตึกซื้ออะไร
อ๋อจริงๆทำคลิปแถลงแล้วนะว่าแบบว่าเราใช้เงินเพื่ออะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครดูเนื้อในจริงๆเนี่ยของที่ซื้อเป็นส่วนใหญ่เป็นอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เป็นสิ่งที่ สำหรับ การเติบโตในอนาคตทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการซื้อออฟฟิศใหม่ซื้อบ้านใหม่ซื้อเครื่องมือแพทย์อะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าใครติดตามชีวิตริทจริงๆอ่ะ ริทแทบไม่ซื้อของใหญ่ๆเลยเพราะริทเก็บเงินไว้ซื้อของที่จำเป็นทีเดียวแล้วก็แค่เอ๊ะจริงๆวันนั้นไม่ใช่คอนเทนต์ด้วยแต่อยู่ดีๆคืออ้าวทุกอย่างเหมือนมันว่างวันนั้นวันเดียวอะเวลามันน้อยมากแล้วก็เหมือนนัดเซ็นทุกอย่างภายในวันนั้นวันเดียวแล้วก็มามาดูย้อนหลังเอ้าเดี๋ยวนะมานั่งนับรายการเช็คไปเช็คมาอุ้ยมันเป็นคอนเทนต์นั้นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยปล่อยเป็นคอนเทนต์ไปก็ไม่คิดว่าจะแบบว่า ไวรัลขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่รู้ไหมว่าคนอิจฉาอยากเป็นหมอ
ชื่อริทชื่อริทไม่ใช่รุท
หมอฤทธิ์บอกว่าหมอริท
เออ
<laughs> ทำไมนะฮะ
อยาก
อย่าเป็นลาว
อยากเป็นหมอฤทธิ์เพราะว่าเราดูประสบความสำเร็จ
โอ้
เออดูหาเงินเก่ง
งานก็ดีเงินก็แน่น
อ๋อจริงๆ จริงๆเรียกว่าเบื้องหลังมันก็ มันก็มันก็ไม่ง่ายนะหมายความว่า
ที่กว่าจะมาถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่คือถ้าคือริทอาจจะดูเป็นคนตลกเฮฮาแบบว่า YouTube ก็ดูชิลๆสบายๆเสื้อยืดกางเกงขาสั้นไปไหนแบบเจอคนไหนก็หัวเราะเฮฮาแต่ว่าจริงๆถ้าเบื้องหลังการทำงานอะ ริทว่าริทหนักมากหนักมากแล้วก็สู้มากเพราะว่าริทตั้งโกอะไรไว้บางอย่างตัวเองว่าว่าริทจะทำมันถึงเมื่อไหร่แล้วก็อยากจะเกษียณเมื่อไหร่แล้วก็เอ่อแล้วก็วันนี้จะต้องทำหนักแค่ไหนรับทราบมาอยู่แล้วก็เลยลุยตั้งแต่ตอนนี้เต็มที่ไปเลยแล้วก็วางรากฐานให้ตัวเองเพราะว่า เนาะเกิดมา ไม่อย่างริทไม่มีพื้นฐานทางบ้านช่วยอ่ะมันคือริทก็อยู่กรุงเทพคนเดียวทุกอย่างก็ทำคนเดียวพนักงานริทก็รู้ว่าริทน่าสงสารแค่ไหนแบบว่า <laughs> อุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้
กว่าจะมาถึงวันนี้เราเสียน้ำตาไปกี่ลิตรคะ
<laughs> เออ เอออุ้ยพี่ใจเย็น
เอาเลยทำไม ไปลองเลย
อ่ะ เอาพูดพูดพูดในมุมพูดในมุมเราที่คนอาจจะไม่ได้เห็นเบื้องหลัง
เออกว่าจะมาถึงวันนี้
เอ้า
กว่ากว่าเราจะถึงวันเนี้ยหมอ
อุ้ย ร้องไห้เลย
ขอทิชชู่หน่อย
sensitive กับเรื่องนี้
เออเออเข้าใจได้ว่าพอจะมาถึงจุดนี้มัน
เออ มันต้องผ่านอะไรมาบ้างพี่ฤทธิ์
เราผ่านทุกอย่างมาเยอะมาก
ใช่ก็คือ เออ ก็ทำทำจริงๆทำทำทุกอย่างก็ ก็ ก็ทำจริงจะบอกว่าทำคนเดียวก็ไม่ถูกก็คือมีพนักงานแหละช่วยกันแต่ว่าเวลามองภาพพนักงานริทที่เขามองริทเข้ามาเห็นริทว่าแบบ อยู่คนเดียวทำคนเดียวแล้วเขาก็ ตั้งใจช่วยแล้วอยู่กับเราบางคนอยู่กับริทมาตั้งแต่วันที่ริทแบบ ยังเป็นสาขาที่หนึ่งยังไม่มีอะไรแล้วเขาก็อยู่ต่อถึงทุกวันนี้เพราะว่า มันอาจจะไม่ได้แค่เรื่องเงินหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราซึ่งเราริทจึงบอกไงว่าคำพูดที่ริทพูดมันอาจจะดูโลกสวยว่าแบบอุ้ย อยากสร้างที่นี่เป็นที่มั่นคงเป็นครอบครัวให้เขาอยู่นะมันเลย มันเลย <laughs> เออมันเลย sensitive อ่ะเออ ใช
คือคน่ไม่ไม่ได้เห็นเบื้องหลังในขณะที่เราทำงานถูกไหมหมอเขาเห็นในวันที่เรามีแล้วอย่างนี้
ทุกคนเห็นแต่แค่เบื้องหน้าแต่เบื้องหลัง
ใช่ บางคนก็พูดแบบว่าในแง่แบบว่า ฟังแล้วก็แบบท้อแบบเช่นเอ้ยไปเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่าหรือมีใครให้เงินเขาเรียกนะให้เงินมาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดโอ้ถ้าเกิด เนาะ
เพราะช่วงช่วงนี้มันดราม่าเรื่องเว็บ
ใครรวย
ใช
พนัน
ก็จะ
่
ด้วยใช่ไหม
โยง
จะโดนโยงหมดซึ่งพอฟังปุ๊บอุ้ยความสำเร็จที่เราอุตส่าห์สร้างมันมาด้วยตัวเราเองเนี่ยแบบโดยที่ไม่ต้องมี backup หรือ support อะไรเลยอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยคุยพี่อะอะไรเงี้ยเออ
พี่พี่หมอวันนี้ภูมิใจแค่ไหนภูมิใจแค่ไหน
ภูมิใจไหม กับคนคนมองว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะวันนี้ที่เราเริ่มมันมีขึ้นมาแล้วหมอจากเราสร้างขึ้นมาเอง
จริงๆริทภูมิใจมากภูมิใจกับตัวเองมากแล้วก็จริงๆริท จริงๆริท หยุดทำแล้วก็ได้หมายความว่าทุกวันนี้หยุดทำแล้วก็ได้เพราะว่า เงินที่ได้มาคิดว่าเพียงพอแล้วกับการที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่อย่างที่บอกไปมันก็คือมีคนที่อยู่ข้างหลังเราอีกเป็นร้อยๆคนเลยทีเนี้ยมันก็ต้องมองถึงจุดนั้นแล้วก็ อ่า direction บางอย่างก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนไป อย่างเช่นเราอาจจะสมัยก่อนเราอาจจะมองแค่โตอย่างเดียววันนี้เราก็มองว่าเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งตอนนี้เราก็มองว่าธุรกิจของเพื่อนเราหรือว่าใครก็ตามที่เราช่วยเหลือได้เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหมดเพื่อที่จะก็อยากให้เนาะเราเห็นว่าแบบการที่จะ ทำอะไรแล้วมันสำเร็จขึ้นมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วถ้าเกิดไม่มีการช่วยเหลือจากคนรอบข้างอ่ะ มันเป็นไปได้ยากมากอย่างริทอ่ะโดนเพื่อนๆที่อยู่ในวงการแบบช่วยเหลือกันริทไม่เคยจ่ายเงินค่ารีวิวแม้แต่บาทเดียวเพื่อนๆที่อยู่ในวงการที่เป็นนึกออกไหมอ่าด้านนี้อ่าเพื่อนๆที่อยู่ที่เป็นในวงการทุกคนแบบเข้ามาเข้ามาแบบให้
Support
support แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวมาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวช่วยโปรโมทให้อันนี้เดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้ให้แบบคือพอมองนึกย้อนหลังไปจนถึงวันที่เราแบบถึงวันเนี้ยมันแบบ มันเออมันรู้สึกอ่ะเออ
อยากขอบคุณอะไรเขาไหม
มันตื้นตัน ขอบคุณเออขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังเรา
อะไรนะฮะ จะบอกว่าจริงๆริทเป็นคนแบบ เหมือนแบบ เหมือนแบบ ไม่พูดเรื่องความรักความขอบคุณอะไรไม่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้าใครที่อยู่กับริทจะสัมผัสได้เลยว่าริทไม่เคยลืมบุญคุณใครหมายถึงว่าแม้กระทั่งเขาจะช่วยในก้าวเล็กๆหรือก้าวใหญ่ๆก็ตามริทเอ่อ พร้อมที่จะ support เขาคืนหรือว่าอะไรก็ได้ที่ช่วยเขากลับได้แม้แต่เล็กน้อยเราพร้อมที่จะทำอืมซึ่งซึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนที่จะ ต่อสู้แล้วก็เดินไปด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือกันมาจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงจากใจเลยเพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาทุกๆคนทุกๆอย่างอ่ะมันก็เราก็ประสบความสำเร็จไม่ได้ในวันนี้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เรียกว่าประสบความสำเร็จโดยโดย โดยทั้งหมดแล้วนะริทยังรู้สึกว่ามันก็ต้องโตไปอีก
เรายังไปต่อได้อีก
ยังต้องโตอีกเพราะเพราะริทรู้สึกว่ามันเร็วไปที่จะเรียกว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าริทเพิ่งโตมาได้แบบทำมาได้แค่ประมาณสองปีกว่าๆ
ไม่อยากอยู่ที่ตรงนี้เนาะอยากไปต่อ
อืม ยังไม่ ยังไม่หยุดแค่ตรงนี้แน่นอนครับแล้วก็ยังต้องพัฒนาต่ออีกเยอะ
โอเค
ใช่